ก็เป็นปีพิเศษนะครับ ฉลองครบรอบความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีนะครับ เราร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ยกใจกลางเยาวราชมาไว้ที่นี่นะครับ เราเอาโชว์จากสามมณฑลของจีนนะครับ มีศิลปิน T-Pop มากกว่า 40 ชีวิตนะครับ มาโชว์ที่พื้นที่หน้า centralwOrld 2,100 ตารางเมตรนะครับ รวมถึงในปีนี้เป็นปีพิเศษนะฮะว่า ท่านสามารถจะมีงานชานะฮะแล้วก็มีงานท่องเที่ยวนะฮะจากจีนนะฮะเราร่วมกับ CNTO เนี่ยจัดมหกรรมท่องเที่ยวที่จะให้คนไทยทุกท่านเนี่ยมาเลือกแพ็กเกจถูกๆเนี่ยฮะที่ดีๆเนี่ยมาเที่ยวที่เมืองจีนได้เรามีร้านอาหารมากกว่านะฮะ40 ร้านค้าเนี่ยแล้วก็ที่จะมา pop up นะฮะนำ เสนออาหารอร่อยๆให้พวกท่าน แล้วก็มีศิลปินไทย T-Pop กว่า 40 ชีวิตเนี่ยมาเล่นตั้งแต่วันที่ 28 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็เป็นวันพิเศษที่จะรวบรวมทั้ง decoration การแสดงอาหารจับจ่ายไหว้กินเที่ยวนะครับ จบที่เดียวที่เซ็นทรัลทุกสาขา แล้วก็ที่ centralwOrld เป็น ปีพิเศษครับ
อ่ะเห็นว่ามีตัว เหมือนศาลสักการะอะไรที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ โคมเจ้าแม่กวนอิมอะไรพวกนี้ช่วยพูดถึงตรงนี้หน่อยครับ สักการะ
นอกเหนือจากจับจ่ายไหว้กินเที่ยวเนี่ยก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะจะมีเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะฮะเทพวิไลนะครับ ก็มาไหว้พระที่นี่ได้ แล้วก็มี decoration ดอกเหมยนะฮะที่ท่านสามารถจะมารับพลังดอกเหมยได้ที่ centralwOrld นี่นะครับ
อยากให้พูดถึงจุดแข็งของเซ็นทรัลนะครับในการสร้างแลนด์มาร์คขึ้นมาอย่างเงี้ยครับในเชิงทางมูลค่าทางเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับสถานการณ์การท่องเที่ยวอะครับ
ครับครับ คือในแง่ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาเนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยเชื่อมโยงกับการแสดงแล้วก็เรียกว่าคำว่าจับจ่ายไหว้กินเที่ยวจบที่เดียวที่เซ็นทรัลทุกสาขานะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะเนรมิตให้ทุกจังหวัดเนี่ยมีแลนด์มาร์คทุกจังหวัดก็จะมีโคมไฟแลนด์มาร์คของโคมไฟที่ประดับประดาเซ็นทรัลทุกสาขา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เวสเกตนี่ก็มีเทพ องค์เทพแชกงนะฮะประดิษฐานที่เวสเกตตอนนี้ก็มาสักการะไหว้ได้นะฮะทุกที่ก็จะมีทั้ง decoration มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีตลาดให้ทุกคนได้จับจ่ายใช้สอย มีการแสดงนะฮะทั้งเชิดสิงโตเชิดมังกรที่จะเชื่อมวัฒนธรรมไทยจีน ก็เป็นจุดแข็งของเซ็นทรัลที่มีศูนย์การค้าอยู่เกือบทั้งทุกประเทศนะฮะเราก็พยายามที่จะเชื่อมสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะว่าประเทศไทยมีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะมาก ก็อยากทำให้เทศกาลตรุษจีนนี้เป็นเทศกาลที่สำคัญสำหรับคนไทยทุกท่านครับ
อยากให้เชิญชวนได้เลยครับเชิญชวน
ครับ ก็อยากจะเชิญชวนชาวไทยแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนทุกท่านนะครับ มานะฮะจับจ่ายไหว้กินเที่ยวจบที่เดียวที่เซ็นทรัลศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ